สิบอันเหรอ ดึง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  เห็นรอยสักปะเทปะเทปะ ลายลายนี้ไปสักมาตอนอายุสิบแปดครับ เฮ้ยแต่ก็ชิวๆอยู่ ชิวๆอยู่ครับไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดได้อยู่ชิวๆอยู่ ชิวๆอยู่ชิวๆอยู่ไม่น่าเกลียดอะไรเลย
ระวางก่อนวางก่อน เออร้อยสี่สิบแล้ว
เราได้หนึ่งร้อยละหนึ่งร้อยแล้วครับผม
อะไรต่อครับเนี่ย
ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผมตอนเนี้ย
โอ้โหสุดยอด
ครับผม ไม่รู้ทำอะไรดี
โต๊ะไม่มีคนแจกป่ะครับคนบัญชี
ไม่ไหวจ่ายค่ารักษาบอว่ะ
ทำงานกันดีอยู่
ใคร
เอ้ยผู้หญิงชุดดำอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอาตังค์กับพี่โอ๊ตดีกว่า
ขึ้นมา
ฮัลโหลคุณตำรวจคุณตำรวจ
ครับผม
อ่าเมื่อกี้เนี่ยผมช่วยจับโจรมาคนหนึ่งอ่ะผมได้เงินไหมอ่ะ
คนไหนครับ
อ่าก่อนตอนที่ปล้นธนาคารอ่ะ คนตำรวจชื่อท็อปอ่ะ สักพันได้ปะ
อ๋อได้ครับได้ได้ได้
อ่าเลขหนึ่งสองสี่ครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมช่วยเหลืออีกครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยไอพิกล็อกมันซื้อที่ไหนวะเอาไปต่อยอดก่อนเด้ มีรถแรงอยู่ มีรถแรงอยู่มีรถแรงอยู่ นี่นี่เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ให้แล้วนี่นี่นี่ไอ้กุ้ยไอ้กุ้ยดิไอ้กุ้ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไอ้หัวโทโมฮอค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  หัวโทโมฮอค หัวโทมฮอกหัวโทมฮอก
ฮะ
มานี่มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่มาหน่อยคุยด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรแก เฮ้ยต่อยกูไหมเฮ้ยอย่าลงตีนกูออกฮะ อะไร เฮ้ยมึงมานี่ดิเฟี้ยวเฟี้ยวก็มามาเฟี้ยวเฟี้ยวกูก็เข้ามา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
โอ้ยตำรวจแม่งอยู่อีกเอ้ย แล้วมีอะไรเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
อะไร
โดนแล้วนะโดนจับแล้ว ไอ้โทมฮอกมาเร็ว ตามมาตามมา
มีความผิดนะครับ
วิ่งอะไรกันเนี่ย
อ่าสวมหน้ากากครับผม
ไอ้สวนน้ำมันกลางมาต่อยโทมฮอกครับอยู่ดีก็วิ่งมาต่อยเลย
ใช่ไอเนี่ย
ทำร้ายร่างกายด้วยครับ
ไอระยำเนี่ยโดนไอระยำเนี่ยซัดไปเนี่ย
เออเอารถผมไปก็ได้ผม
เป็นไรเปล่าไอ้โทมฮอก
อ่ะชิวๆแค่เนี้ยเจ็บหมัดเดียวเอง
ไอ้รอยสักเท่ดีด้วยว่ะ
แน่นอนระดับนี้แล้ว
อ่า ไม่ไม่เอาไปเลยก็ได้เฮียไม่เอาอ่ะ
ไอ้โทมฮอกมานี่หน่อยมีมีอะไรช่วย
โดนโดนโดนอะไรบ้าง
นะอะไรนี่ทำอะไร
หน้ากากกับทำร้ายร่างกาย ต้องให้ต้องต้องให้ต้องให้เจ้าทุกข์เข้าไปด้วยป่ะนะ
อะไรเนี่ย
กระซิบกระซิบกระซิบ
เอ่อคนคนคนที่โดนต่อยอะครับใครครับผม
นี่นี่นี่เขาบอกไม่เป็นไร
อ่ะ
ไม่ไม่
จัดการตาม
ไม่เป็นไร
ลงครับต้องไปให้ปากคำด้วยครับไม่ครับต้อง
กฎหมายเลย
ไม่เป็นไร
ไปต้องต้องไปให้ปากคำด้วยครับ
อ่ะโดนต่อยโดนโดนต่อยหนึ่งหนึ่งหมัด
ใช่ใช่ใช่
เอาเรื่องไหมอะ
ครับอยู่ดีวิ่งมาต่อย
เอาเรื่องไหมฮะ
ใช่
ไม่เอาก็ได้ครับ
ไม่เอาไม่เอาแค่มาเดียวมาเดียวชิวๆอยู่แล้วเถอะ
อ่า หมัดเดียวหมัดเดียว
ไม่เอานะ
อ่าโอเคงั้นเอาเอาแค่ปกปิดใบหน้าพอครับผม
หน้ากากไปโพส
กระซิบนี้นี่มีอะไรเนี่ย
เอ้ย
เออโดนโดนเท่าไหร่
ฮะ
อยากได้ตังค์ป่ะ
ทำไมช่วงนี้ก็จนๆอยู่นะทำไม
ทำ ทำงานให้อย่างเดี๋ยว
ทำไมต้องทำอะไรให้มึงวะ
เห็นผู้หญิง
หน้าอะไร
อันนี้ปะหัวฟ้าป่ะ
ไป
เห็นผู้หญิงหัวฟ้าไหม
อยู่ไหนอะไม่เห็น
นี่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็นเองอ่ะ เดี๋ยวจะบอกแผน
ทำไม
คือมึงอ่ะวิ่งเข้าไปต่อยให้หน่อย แล้วก็เดี๋ยวกูอะเข้าไปช่วย
เฮ้ย
เออมึงเอาตังค์เปล่า
เอาวาวดิทำไมอะ
มะเขือวาง
เออมึงแค่วิ่งเข้าไปต่อยแล้วกูวิ่งเข้าไปช่วย
เดี๋ยวผู้สาวอื่นมองไม่ดี
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอเคป่ะ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอ
แค่หัวสีหัวสีน้ำเงินนี่มันเยอะเลย
แป๊บนึงดิรอก่อนเด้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  พอดีพอดี
ร้อย
อะไร
พอดีกูจะจีบ
จะจีบ
เออ
แล้วมาซัดเนี่ยนะ
ลูกเกลือออกมาแล้วเหรอ
ไม่ไม่ก็กูทำท่าปกป้องไง เข้าใจ feel ป่ะ
อ๋อคือมึงจะสร้างภาพ
ลูกเกลือเลขอะไร
เออ เออสร้างภาพสร้างภาพ
โอ้โห
เฮ้ยช่วยหน่อยเด้ตะกี้กูยังช่วยเลยนะ
เฮ้ยเนี่ยนะเนี่ยนะ
ได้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 เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนแป๊บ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 
โอ้ย
ต้องต้องรอต้องรอคนเดียวต้องรอคนเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวพอมึงต่อยเสร็จใช่ไหม กูบอกเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
โอเค
โอเคไหม แล้วกูก็วิ่งไปต่อยหน้ามึงหนึ่งครั้ง
เออถ้าต่อยแบบนี้ เดี๋ยวแล้วเรากูต่อยเราจะให้กูต่อยเพื่ออะไรเนี่ยถ้าถ้าถ้าไอ้ตำรวจถามเนี่ย
<laughs> เออได้ เออได้
อะไรวะ
สถานการณ์สร้างฮีโร่เข้าใจปะสร้างความประทับ
วันนี้วันนี้
เออรู้กูรู้แล้วแล้วถ้ามันผิดแล้วถ้ามันผิดตัวนะกูจะซัดมึงต่อหน้าเลยนะ
ใจ เออเออเออเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
กินตรงนี้
เดี๋ยวรอวิ่งมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวต้องวิ่งมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอไม่มีคนก่อน
มันมีคนตลอดอ่ะ คงซัดยาก
ก็รอไงไม่ไม่ไม่ก็ซัดซัดได้ซัดได้ซัดได้
พี่บี
เออ
พอพอซัดเสร็จมึงก็บอกว่าไม่ไม่พอซัดเสร็จบอกว่าอ๋อขอโทษครับผมคิดว่าโจทย์อะไรมาเนี่ยพอกูซัดมึงหนึ่งหมัดนะ
ตรงหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยเห็นไหม หน้าบาร์
แล้วบอกอ๋อขอโทษ
อ๋อ
ตรงนี้แหละ
ครับผมคิดว่าโจทย์คนที่
ซื้ออย่างละ
ใส่ร้ายผมอะไรประมาณนี้แค่นั้น
ห้าพอ บุหรี่ไม่ต้อง
เออว่ะ
โอเคโอเคโอเค
เออแผนนี้ดีไหมกูจะได้เอาไปใช้มั้ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยโอเคป่ะ
เออโอเคอย่างนี้ค่อยโอเคหน่อย
โอเคโอเคโอเค มึงมึง
แล้วชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อแม็กชื่อแม็กชื่อแม็ก เรียกกูพี่แม็กก็ได้
อ๋อ ทำไมกูต้องเรียกมึงพี่วะเนี่ย
มึงเห็นหัวกูไหมล่ะ
นะกูไม่เห็น
เอองั้นมึงเรียกไอ้แม็กก็ได้ แล้วแต่มึงจะเรียก
เออกลัว กลัวเลโอ
งั้นมึงมึงมึง
เต็ม
ในดัต
มึงมึงไปยืนอยู่ตรงกลางถนน
แล้ว รอข้างบนนะ
พอมึงเจอหัวฟ้ามึงซัดเลย
เออ หัวฟ้าแม่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็ว
โอ้ยมาดิโอ้ยเจ็บโอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไรอ่ะมึงทำไรมึงทำไรมึงทำไรเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งครับเดี๋ยวพึ่งครับเดี๋ยวพึ่ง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 เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรมึงเนี่ยเฮ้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 ย
คุณอะไรอ่ะคุณไม่เกี่ยวอ่ะเขามาต่อยฉันอ่ะ
พึ่ง แป๊บดิ
อ้าวคิดว่าเฟี้ยวก็ซัดมาดิ
ใจเย็น
ก็มาดิก็มาดิทำผู้หญิงอ่ะ
มา
อะไรอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมามามา หมัดพิฆาตโขนฟ้า
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเจ็บโอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยใคร
พอพอ
โอ๊ย
มาจากไหนวะ
โอ้ยเดี๋ยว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 มาช่วยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะอยู่ดีๆมาต่อยเฉยเลยอ่ะ
เป็นไรไหมครับโอ้ย เป็นไรไหมครับ
อะไรคะ
เป็นไรไหม
โดนต่อยตั้งหลายบาทคุณคิดว่าเป็นไหมล่ะ
สร้างความประทับใจแค่นี้พอไอสัตว์เอ้ย
ฮัลโหลเอาไปไหนอ่ะเอาไปไหน
ครับผมเอาไป หาหมอครับเดี๋ยวไปส่งตำรวจ
ไม่เอาไปส่งตำรวจก่อนดิ
เนี่ยเดี๋ยวไปส่งตำรวจไงครับ
แต่เขาก็หนีอ่ะ
ไม่หนีไม่หนีไม่หนีเดี๋ยวผมจัดการเองครับ ไอ้ยอ เหี้ยยอตายห่าไอ้สัตว์ เฮียหมออยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้เฮียผิดโรงพยาบาลไอ้สัตว์ โรงพยาบาลที่ไหนวะ ลากเฮียผิดโรงพยาบาล ไอ้เฮียผิดแผนสัสๆเลยไอ้เฮียผู้หญิงคนนี้แม่งสู้จัดเลยอะ สู้มือดีจริงๆว่ะ เอารถไปจอดไกลๆก่อนไอ้เหี้ยขโมยรถผม แข็งใจดีไว้วีออสเพื่อนยาก
มีคนตายฝาด
หมอหมอหมอช่วยหน่อยครับ
อ่าวางปล่อยเลยครับวางเลยครับ
มาผมไปนอนเตียงด้วย
ได้ครับ เดี๋ยวพาไปครับ เชิญมาทาง
เสียตังค์ไหมเนี่ย
อ่า
ไม่มีนโยบายใหม่เหรอ
ก็ ก็เช็คอินเลย นะฮะ เช็คอินที่โต๊ะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพยาบาลพาไปนอนเตียง
โอ้ยเช็คอินเลยเหรอผมไม่มีตังค์อะดิหมอ
ขอบคุณครับ
ขอยืมตังค์ได้ไหมอะ
ผม
ผมช่วยชีวิตคนน่ะแต่ว่าผมเจ็บอะแต่ก็แล้วแต่หมอก็ได้
ได้ได้เดี๋ยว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 นอนก่อนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
โอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่
ชุบได้ปะเนี่ย
นอนนอนตรง อ่า เช็คอินก่อนฮะ เขียนชื่อกรอกประวัติก่อน
ชุบเลยก็ได้ มันบอกว่าไม่มี
แล้วก็เดี๋ยวจะมีพยาบาลพานอนเตียงฮะ
เอา แล้วผมเสียตังค์ไหมเนี่ย เอาแล้วผมลุกขึ้นมาทำไมเนี่ยอ๋อเต็มแล้วเหรอโคตรไวเลย
ใช่ ก็คือว่าเอาไหนที่คุณ
แล้วผมเสียตังค์ไหมเนี่ย
ลองลองเช็คดูก่อนได้
มันหักจากในตัวไปแล้วครับสองร้อยบาทสองร้อยครับ
เท่าไหร่อ่ะ โอ้ยแพงจังอ่ะโอ้ยหายเลยอ่ะหายสี่ร้อยหมอผมช่วยชีวิตคนมา
สองร้อยหรือสามร้อย ร้อยเนี่ยแหละ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยวีออสเป็นไรเพื่อนนอนเตียงก่อน
เอ๊ะวีออสอะไรอ่ะคืออะไร
เออชื่ออะไรวะลืม <laughs> โทโมฮอคโทษที
กูอะเล เลโอไนดัส
เออกูเรียกโทโมฮอคแล้วกัน
อ้าว
เทอร์โมครับ
อ่าหมอครับขอสี่ร้อยดิ กับผมกับเพื่อนอ่ะผมโดนทำร้ายมา ได้ปะแปดร้อย
หมอต้องซื้อค่ายาก็ขาดขาดทุนเลยครับเนี่ย
ใช่อ๋อน่าช่วยช่วยกันผมไปเจอคนมาแล้วผมอ่ะช่วยเหลือคนไงกับกับโทโมฮอคอ่ะ
คือตอนนี้ผมไปซื้อยามาเมดคิดอะมันต้องซื้ออะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมให้คนก่อนสองร้อยก็ได้แล้วแล้วคนก็ไปหาเงินเองนะ
โอเคโอเคได้เลย ได้ได้หนึ่งสองสี่ครับ
สุบเสียเท่าไหร่เนี่ย
ได้ไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เออ thank you
thank you ครับหมอขอบคุณครับ
ขอบคุณ โอดัสโอดัส
ปาโทมฮอค
เสียไปแล้วอะเจ็ดร้อยอะ
เคยแผนนี้ work เพื่อน
work อะไรวะเนี่ยทำไมรู้ทำไมรู้สึกมันตื่นอยู่โรงพยาบาลเนี่ยงงเลย
ไอ้ยุบหญิงกินสู้ด้วย
เออโอ้ย
ไปไปไปหนีไปตามมาตามมา
ใช่นั่นปะเนี่ย
สถานการณ์สร้างริวัลหลุดกูว่ากูเจ๊ง เจ๊งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ขึ้นเร็วขึ้นเร็วอีกฝั่งหนึ่ง
เออ แล้วไอ้ผู้หญิงไอ้เสื้อหัวฟ้านั่นใครเนี่ย
อ่ะ
มันชื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันอะ
อ้าวไม่รู้จักชื่อแล้วไปจีบอะไรเนี่ยนะ
ไม่ก็สร้างสถานการณ์ไว้ก่อนไงเข้าใจเปล่า
อ๋อ
สถานการณ์ไว้เออประมาณว่าเอ้ย เราเท่นะอะไรประมาณเนี้ยแต่เราไม่ต้องไปจีบเขานะจีบเขาโดยตรงโอกาสสำเร็จศูนย์เวลาจะจีบคนน่ะ
อ๋อ โอ้โหสุดยอด
เราก็สร้าง ไม่เราสร้างให้เขาจำหน้าเราได้ก่อนเข้าใจไหม
อ
เอือ
ม
เดี๋ยวมึงจะจีบใครเดี๋ยวช่วย
โอ้โหสุดยอด โอเค ตอนนี้ยังไม่มีคนที่ชอบไว้หรอก
เฮ้ยมีเงินเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เออ มีเหรอก็ส่วนก็ไว้กับเพื่อนประมาณห้าพันนะ
ซื้อหมูมาเลี้ยงเด้
เนี่ยเลี้ยงหมูไว้ตัวนึง
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยให้เพื่อนเลี้ยงอยู่
โอเค ระวังเอาไปเลี้ยงแถวสอนอ่ะจะได้ไม่โดนปล้น
ใช่กำลังจะ ทำสัญญาสอนออยู่เนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวไปไปดูไอ้นี่รถก่อนว่ามันได้ยัง
รถอะไรอ่ะ
ขโมยรถไง
เอ้า มีขโมยรถด้วยเหรอเนี่ย
มี
เฮ้ย
ไปปล้นมารอบหนึ่งแล้วโดนตำรวจจับ
เอาเหรอ แล้วมันเสียตังค์เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
เฮ้ยไม่เสียด้วยเหรอ
เออแต่โดนตำรวจจับมาเสีย
เอาเหรอ
ดูก่อนว่ามันกี่ร้อยวิ ห้าพันเจ็ดร้อยลองไปกดดูลองไปกดดู
อ้าวห้าพันหกแปดศูนย์
ใช่ต้องรอ
ใคร มันคืออะไรเนี่ย
มันเอารถไปขายไงมึงต้องหนีตำรวจให้ได้ก่อนอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่พอหนีตำรวจได้เสร็จเราก็จะได้เงินสองหมื่น ไม่ต้องมีต้นทุน
เฮ้ย สองหมื่น
เออเดี๋ยว
โอ้โห
ตอนนี้หมูมันตัวเท่าไหร่วะ
ถ้าจำไม่ผิดที่เพื่อนซื้อมามันน่าจะห้าพัน
ห้าพันอาหารอีกสิบอันใช่ไหม
อาหารประมาณสิบอันใช่
นานไหม
ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่เคยเลี้ยงอ่ะถามเพื่อนต้องถามเพื่อนเพื่อนกูอย่างเดียวอ่ะ
อยู่ไหนอะ
อืมมันน่าจะอยู่ใกล้ๆบาร์มั้ง
ไปถามให้หน่อยเดี๋ยวว่ามันนานไหมจะจะได้ซื้อ
ไม่มีเบอร์โทรศัพท์
เนี่ยเดี๋ยวไปบาร์กัน
เออ โอเค ทำไมรถเมืองนี้มันไม่มี
เฮ้ย
จี พี เอส เลยเนี่ย
ต้องไปติดไง
นะ โห
รถรถนี้มันรถเก่าแล้วเก้าหนึ่งหนึ่งไง
อ๋อเบอร์ตำรวจวะเนี่ยเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย
มุกเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้
พากูเครียดเด็กไอ้สัตว์ ระวังผู้หญิงตะกี้ว่าแสบหน้าดูเลย
เออ
มึงบอกว่าจำผิดคนก็พอแล้ว
มัน มันกล้าสู้เร็วในแดดตัวตัวเลยแม่งเจ๋งดีเว้ยอีกคนเมื่อกี้
<laughs> เอาลงลงลง
เดี๋ยวไปถามก่อน
โอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเอารถไปแอบก่อน
เออ
ไปแท็กซี่ไปส่งไว้ฮัลโหลไปส่งไหมครับ
ไม่ครับ
เป็นแท็กซี่ส่งได้หมด
เนี่ยครับแท็กซี่หนีก่อนครับแท็กซี่ โชคดีครับแท็กซี่
อืมหยุดนะฮะ
สวัสดีครับผม
อ่า
ไม่ไม่รถมันจอดอยู่แล้วผมแค่ขึ้นไปนั่งเฉย
อ่าโอเคครับนั้นผมขออนุญาตลบรถนะครับ
ๆเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ญาตอ่าโอเคครับ
เอาละค่าลบรถล่ะผมต้องได้ค่านะ
อ่า
ตอนแรกผมเจอมันจอดอยู่ตรงนู้นน่ะแล้วผมก็ขับมานี่
ใช่แล้วครับ
ใช่ผมจะมาให้ตำรวจอยู่แล้วครับ
อืมเอามาให้ตำรวจแล้วครับ
ใช่ครับ มีสักห้าร้อยไหม
ห้าร้อยนะครับอ่าได้ครับได้ครับ
ได้ ขอบคุณครับ
นี่คนคนนี้เขาชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
หนึ่งสองสี่ครับผมชื่อแม็กครับ
ชื่อแม็ก
ชื่อชื่อแม็กครับ
ครับผม
โอเคครับ ยินดีที่ได้รู้จัก
มีอะไรผมเดี๋ยวผมมาช่วยนะครับ
เอ๊ะรถ
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวเจอพวกขโมยรถเดี๋ยวผมช่วยเพราะว่าผมผม
เออ
ฉันโดนแล้วว่ะ
ช่วย ตำรวจไปแล้วท่านหนึ่งอ่ะผมจำ
โทรโทรแจ้งดีกว่าครับ
ไอ้สองตัวนั้นอ่ะ
ชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรอ่ะ
โอ
ขโมย
แจ้งก็ได้
เคครับขอบคุณครับ
ครับผม
ตอนนี้เราต้องรวม
อ่าใช่
เราต้องเรียกพี่เจิดอ่ะ
อย่าแยกเลยถ้าแยกคือโดนอ่ะ
พี่เจิดกับปาวานไปไหนวะ
ตำรวจรวยจังไว้สามพันห้าแล้ววะ
ไม่อยู่แล้วมันไปไหนไม่รู้
อ่า ให้มึงงัดตู้ได้ปะงัดตู้เป็นไหม
งานไม่เป็นไงประเด็นเนี่ย
มันต้องซื้อที่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอ้ยเดี๋ยวถามไปเนี่ย เอ้ย
โอ้ย
ไอ้ใส่หมวก
เห็นพี่เจิดไหมพี่โชค
ใส่หมวกใส่หมวก
เอ่อมานี่หน่อยครับ
ไม่อยู่นะครับ
นี่เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเอาไปไหนครับผม
ปองปอง
เอาไปตรงนู้นครับเสียงมันดัง
เอ่อปอง
เรา
เฮ้ยใส่หมวก ใส่หมวก ไอ้นี่มันเพิ่งงัดตู้ผมอยากรู้ว่ามันซื้อที่ไหนถามมันก่อน ร้านขายของอะไรวะ ฮัลโหล
ครับผม
เมื่อกี้คุณต่อยฉันทำไมอ่ะ
รู้
อ่ะ
ต่อยฉันทำไมอ่ะ
อ้าว
อ๋อโทษทีนึกว่าใช่นึกว่าครูอเลีย
ไม่แล้วคุณมาต่อยผิดคนแล้วคุณไม่ชดใช้อะไรหน่อยเหรอ
อ่ะไม่มีตังค์อาจจะชดใช้ยังไงอ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ก็ได้เดี๋ยวผมให้ก็ได้
อะไรอ่ะ อะไรคือคือมาต่อยแล้วบอกไม่มีเงินอ่ะ
เอา
เขาเขาเข้าใจผิดไงครับ
คือไม่มีความรับผิดชอบเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ก็ได้ เลขอะไรครับ
หนึ่งสามหกค่ะไม่เอานะคะถ้าไม่มากพออะ
มีแค่เนี้ย
เฮ้อ
จะเอาไงเดีย
แล้วแต่คุณชื่ออะไรคะ
อ่ะ
คุณชื่ออะไรคะ
เลโอไนดัส
เอโอไนดัก
<laughs>
แล้วคุณนะคะคุณคนแก่ๆอะ
แม็กครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ คุณแม็กสนใจมาช่วยเลี้ยงหมูไหมคะ
ที่ไหนครับ
ตรงไหนก็ได้ค่ะ
มีหมูอะครับ
มีค่ะมีสองตัวเลยอะ
ไหนอะ
มีหมีด้วยนะคะถ้าคุณสนใจ อย่างเงียบสิคะ
แล้วหมูอยู่ไหนอะเดี๋ยวผมช่วยเลี้ยงก็ได้ครับ
อยู่นี่อะค่ะคุณเลขอะไรคะ
หนึ่งสองสี่ครับ
คุณมีกล้วยไหมคะ
มีอยู่สามอันครับ
อุ้ยใจตรงกันเลยอะฉันก็มีสามอันนะคะ
<laughs> โอ้ยเหี้ย
งั้นเราไปขายหมูเอ้ยเราไปเลี้ยงหมูกันดีไหมคะ
อ่ะได้ได้ได้ครับ
คุณมีรถไหมคะ
เราต้องที่ไหนอะ ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลยครับชีวิตอะ
งั้นคุณอยากมีคนรู้ใจไปในชีวิตคุณสักคนไหมล่ะคะ
ไอ้เหี้ยทำไมกูโดนลุกไว้สัตว์ ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีรถอยู่ครับผมจอดไว้อ๋อตำรวจเอาไปแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปหาแถวนู้นก็ได้
โอเคค่ะ คุณคุณผู้ชายอุ้มได้ไหมคะพอดีว่าเจ็บขาค่ะเมื่อกี้โดนต่อย
อ่าได้ได้ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงสถานการณ์สร้างรีบหลุดกูเจ๋งว่ะ มันเลี้ยงมันเลี้ยงหมูมันก็อุ้มไปได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเห็นเขาบอกว่ามันโดนขโมยได้ด้วยอะค่ะ
เราก็ต้องอุ้มไปตลอดไงครับมันจะได้ไม่โดนขโมย
ใช่ค่ะแต่ฉันไม่กลัวค่ะเพราะว่าคุณน่าจะปกป้องฉันได้ใช่ไหมอะ
ได้อยู่ครับ
ว่าแต่คุณแม็กอายุเท่าไหร่คะ
สามสิบบวกบวกครับ
จริงๆก็อายุก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะคะเราเพิ่งสิบแปดอะค่ะ